นะครับบ่อปลาลุงนิดกับบางซ้าย
ก่อนนะครับมาดูครับ โอ้แดงนำอยู่ครับตอนนี้แดงนำอยู่ครับ โอ้รุ่นนี้ไวมากครับรุ่นนี้ไวฮะแล้วก็
ต่อจากคู่นี้
การแข่งขันต่อเนื่องครับ
จะเป็น เหลียง603พบกับน้องภูมิ3เตรียมตัวด้วย
สมยศแชร์แล้วฮะ FC บ่อตกปลาลุงนิดครับ
คู่นี้ครับฝ่ายแดงครับบ่อปลาลุงนิดเบอร์1ฝ่ายน้ำเงินบางซ้าย2
ฮะบ่อปลาเนี่ยฮะกับบางซ้ายครับ
เอาข้าวใช่ไหม ต่อจากคู่นี้นะครับเหลียง603เตรียมตัวครับอยู่แดง
เหลียงฮวกไหลครับเหลียงฮวกไหล
พบกับน้องภูมิ3เช่นเดียวกันอยู่น้ำเงินเตรียมตัวด้วย
ครับยังไม่ถึงพันครับยังไม่ถึงพันนะฮะแชร์ด้วยครับ โอ้โหขอบคุณมากครับนะฮะโอนะฮะแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ ทิศป้อมแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ ต้นสปีดแข่งหรือยังนะฮะสักครู่ครับอยู่ใกล้ๆนี้เองครับต้นสปีดอยู่ใกล้ๆนี้เองครับ
เอาละครับพร้อมแล้วสตาร์ทเครื่องเลยสูบแรงๆเลยอย่าไปสูบค่อยๆสูบค่อยเดี๋ยวน้ำเรือเข้า
เอาแล้วครับมาดูฮะ
ติดต้องติดให้แรงไว้ก่อน
ยังไม่ถึงพันครับยังไม่ถึงพันนะขอเลขพันด้วยครับขอหลักพันด้วยฮะ
ติดขบูด้วย
แชร์แล้วครับนะฮะ พี่เชษฐ์ครับขอบคุณมากครับ เอาแล้วครับสตาร์ทแล้ว
เอาละครับบ่อปลาลุงนิดกับบางซ้าย
นะครับบ่อปลาลุงนิดกับบางซ้าย
บ่อปลาลุงนิดกับบางซ้ายครับมาดูครับ นะครับ น้ำเงินหมอบมาก่อนนะครับมาดูครับ โอ้แดงนำอยู่ครับตอนนี้แดงนำอยู่ครับ แดงนำไปแล้ว แดงนำไปครับแดงนำไปแล้ว เรียบร้อย
พบกับน้องภูมิ3อยู่น้ำเงิน
แดงครับแดงนำฮะแดงนำนะฮะ
ปรากฏว่าล่องน้ำแดงเข้าแล้วต่อปลาลุงนิดหนึ่ง
บ่อปลาลุงนิดเข้าไปครับบ่อปลาลุงนิดเข้าไปฮะ
อยู่พวกลาย3ครับอยู่แดงเข้าไปเลย น้องภูมิ3อยู่น้ำเงิน
ขาคู่ต่อไปนะฮะเหลียงฮวกไหล
และต่อจากคู่นี้จะเป็นหลวงเปรี้ยว2อยู่แดง พบกับต่อปลาลุงนิด2อยู่น้ำเงิน เดี๋ยวเตรียมตัวด้วย เจอกันอีกแล้วคู่นี้ เจี๊ยบกับน้องแก้ว
ลุงเจี๊ยบกับน้องแก้วจะเจอกันอีกแล้วนะครับ มันมากครับคุณผู้ชมครับมันมากครับ พี่ไก่สอนแชร์แล้วขอบคุณมากครับ ยงยุทธขอบคุณมากครับ แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ นี่คือกำลังใจนะฮะกำลังใจครับ